กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกร สุผู้สุคนครับพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องนครเวียงจันทน์สุผู้สุคนครับชาวไทยสุผู้สุคนครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มันมีดราม่าเรื่องคนอีสานเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าทันทีบอกภาษาอีสานไปเพิ่นคือสิบ่ฮู้จักครับพี่น้อง ต้องเว้าภาษาไทยภาษาไทยรู้จักไหมครับ <laughs> อ่าขอโทษนะครับคนที่ดูถูกคนอีสาน คุณเคยคิดหรือไม่ที่คำพูดที่คุณพูดออกมาทุกคำนะครับ อ่าถ้าคุณบอกว่าคุณมีการศึกษา แต่คำพูดที่พวกคุณนี้พูดออกมานี่มันมันไม่ใช่ที่คนที่มีการศึกษา ที่เขาพูดกันคุยกันออกมาเนี่ยมันเป็นคำพูดที่สถุนมาก คุณรู้ไหมครับ ที่คุณพูดออกมามันเป็นคำพูดที่สถุน พ่อแม่คุณคงจะเสียใจ มากๆนะ นะถ้าพ่อแม่คุณไม่เสียใจก็แสดงว่าพ่อแม่พวกคุณก็สถุนไม่ต่างกันหรอกนะ ผมผมคิดว่างั้นนะครับ คุณคงจะฟังผมรู้เรื่องนะ ฟังรู้เรื่องไหมครับอ่าน่าจะฟังรู้เรื่องนะถ้าคุณเห็นคลิปวิดีโอผม ผมก็เป็น บุคคลคนหนึ่งครับ อยู่ที่ล่องหนอยู่ใน ช่อง YouTube หรือว่าในโลกออนไลน์ ผมจะบอกให้นะ ที่พวกคุณพูดออกมาน่ะอู่ข้าวอู่น้ำอ่ะ มันก็ออกจากภาคอีสานผมจะบอกให้นะ ข้าวปลา อาหารที่คุณแดกอยู่ทุกวันเนี่ย ได้มาจากไหนครับไม่ได้ออกไปจากภาคอีสาน อู่ข้าวอู่น้ำภาคอีสานครับคุณบอกว่าคนภาคอีสาน ทำไร่ทำนาเป็นคนจนเป็นคนสถุนอย่างนั้นอย่างนี้น่ะ ผมบอกเลยนะว่าคนอีสานเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆผมจะบอกให้นะ ที่คำพูดที่พวกผมพูดออกไปเนี่ยจะบอกให้ พวกผมคนอีสานไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่ใช่คนอีสาน ถ้าเขามีอ่าเขาเรียกว่าคนมีกลืนใช่ไหมเขาก็จะคิดครับ คิดก่อนจะพูด แต่พวกคุณพูดอย่างเงี้ยคุณพวกคุณบอกว่าคุณมีการศึกษาใช่ไหม ผมบอกว่า no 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 ครับ no คนที่มีการศึกษาเขาไม่พูดสถุนเหมือนพวกคุณครับพวกคุณฟังแล้วคิดพิจารณาให้ดี คำพูดที่พวกคุณพูดออกมาที่จะมาดูถูกผู้หญิงอีสานว่าเฮ้ยอายุสิบห้า สิบหกหรือว่ายังเด็กใจแตกแล้วมีลูกแล้ว มันก็ไม่เสมอไปมันก็ไม่ทุกคน อ่าไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางหรือว่าภาคอื่นๆมันก็เป็นไปได้ มันอยู่ที่อุปนิสัยของคนนะผมจะบอกให้มันอยู่ที่อุปนิสัยของคน อ่าที่ทำอะไรพูดอะไรออกไปนะ คุณต้องคิด คิดสมองสมองคุณต้องคิดก่อน ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะรั่นวาจาอะไรออกไปกับใครคนไหนก็ช่างผมจะบอกให้ นะคุณบอกว่าคนอีสานแม่งจน อย่างนั้นอย่างนี้ข้าวจะแดกก็ไม่มี อย่างนั้นอย่างนี้พูดไปได้ยังไงข้าวจะแดกก็ไม่มีอ่ะพวกมึงแดกอยู่ทุกวันเนี่ยมันออกจากอู่ข้าวอู่น้ำอีสาน ถ้าคนอีสานไม่มีตังกิน ไม่มีบ้านนอนนั่นมันจะไปนอนเหี้ยที่ไหนวะคิดดูให้ดีนะเว้ย อ่า ดูคอคนอีสานแต่ละคนสิมึงดูสิโอ้โหมีแต่ห้าบาทสิบบาทอีสัตว์แม่งสถุน พ่อแม่งมีใส่หรือเปล่ากูจะบอกให้ กูอายุแค่ไม่กี่ปีกูเพิ่งสามสิบขวบมึงคิดดูกูมีทองเส้นใหญ่ๆกูไม่ได้ขายม้าเว้ยกูจะบอกให้คนอีสานน่ะหาอยู่หากินขยันขันแข็งกูจะบอกให้ พวกมึงคิดให้ดูให้ดีนะถ้าพวกมึงคิดผิดแล้วกูไม่ได้ว่า พวกมึงต้องกลับไปคิดดูให้ดี ยังไงกูฝากกดไลค์กดแชร์ไปทุกๆกลุ่ม ให้พวกที่ดูถูกคนอีสานผมไม่ได้เหมารวมนะครับคนที่ไม่ดูถูกขอบคุณมาก ผมจะบอกเลยคนอีสานไม่ใช่คนสถุนครับคนอีสานเป็นคนที่อัธยาศัยดีถ้าคุณได้มาเที่ยว ถ้าคุณได้มาคลุกคลีในภาคอีสานคุณจะรู้เลยว่าโอ้ my god amazing Thailand ไอ้สัส กูจะบอกให้มึงคิดดูให้ดี กราบสวัสดีครับ